พวกเครื่องนอนทั้งหมดรวมถึงผ้าเช็ดตัวของลูกเรือบนเรือสำราญเนี่ยไม่ต้องซักเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูห้อง linen room ครับ ถ้าเราอยากเอาผ้าอะไรไปเปลี่ยนเนี่ยเอาไปเปลี่ยนได้เลยครับ อย่างผมเอาผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มไปเปลี่ยนครับวันนี้ อยู่บริเวณชั้นศูนย์หรือว่าชั้นใต้ท้องเรือชั้นใต้น้ำเลยนะครับ ชั้น สอง เป็นชั้นเสมอน้ำครับ จริง ๆ มันมีลิฟต์นะแต่แต่ว่าเดินให้ทุกคนได้เห็นรอบๆนะ เดี๋ยวตอนขากลับค่อยขึ้นลิฟต์ไปครับ ห้องผมอยู่ชั้น สี่ แล้วก็เดินมาชั้นศูนย์ครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับ บริเวณรอบๆนี้ก็จะมีอย่างห้องที่จะเดินไปเนี่ยเป็นห้องซักครับ เป็นเครื่องซักขนาดใหญ่เลยข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วก็จะมีพวกถังแยกเอ่อผ้าปูผ้าผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอะไรพวกนี้ครับ อันเหลืองดำนี่คือประตูกันน้ำนะครับ ข้างหน้านะ
ประตูกันน้ำก็จะมีอยู่รอบเรือเลย
เดี๋ยวเราเดินไปรับของใหม่ครับ แค่เอาของเก่ามาคืนแล้วก็รับของใหม่ไปแค่นั้นครับ นี่ครับ เยอะไหมครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกผ้าที่เราต้องใช้ในห้องผ้าปูปลอกหมอน